สวัสดีค่ะ วันนี้ตัวแทนจากรถบ้านพลอยนะคะ เราจะไปส่งรถให้กับลูกค้าที่พัทยากันค่ะ การเดินทางของเราจะเป็นยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวเราไปชมการเดินทางของเราในครั้งนี้กันเลยค่ะ ไปกัน วันนี้เราก็มาถึงที่นิคมแหลมฉบังชลบุรีเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็นี่คือลูกค้าของเราที่มารับรถ Suzuki Swift ในวันนี้นะคะ รู้สึกยังไงบ้างคะที่ได้เจอรถครั้งแรก
รู้สึกดีครับ รู้สึกดีแล้วรู้สึกขอบคุณมากครับโอ้โหที่มาส่งถึงที่เลย
ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ทางเรามีบริการส่งถึงที่ทั่วไทยนะคะ ถ้าลูกค้าท่านไหนไม่ว่างไปดูรถไม่มีเวลาไปรับเอกสารทำเอกสารอะไร ติดต่อเข้าไปทางร้านได้เลยค่ะ เรารับบริการทั่วประเทศจริงๆค่ะ ลูกค้าช่วยยืนยันหน่อยค่ะว่าเราทำจริงส่งจริง
ใช่ครับ ทำจริงส่งจริงครับส่งไวด้วยครับส่งภายในคืนเดียว
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
<laughs> ครับผม